ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมกันเนาะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่แปดสิบสามแล้วนะฮะ อี พี ที่แปดสิบสามนะครับเนาะมีชอบชิ้นไหนก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับเนาะผ่าน ไลน์ แอดนี้เลยนะครับ แอด เก้าสามเจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะฮะมีแอดนำหน้าด้วยนะครับแล้วก็โทรสายด่วนเข้ามาครับผมศูนย์หกสองครับเจ็ดหนึ่งห้าสามสามสามห้านะฮะชอบชิ้นไหนก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ อี พี นี้มาได้ของมาใหม่หนึ่งชุดนะฮะได้ของเข้ามาใหม่หนึ่งชุดก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับเนาะค่อนข้างสวยเลยนะฮะแล้วก็มาแบ่งปันกันราคาเบาๆนะครับชิ้นแรกเลยนะครับชิ้นแรกเลยเป็นเหรียญนะฮะองค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเหรียญเจ้าสัวนะฮะอ่าแบบนี้เลยนะครับผมส่องให้ดูเนื้อนิดนึงนะฮะอ่ะพอจะมองเห็นไหมฮะนี่ครับมีรอยจานนะฮะแล้วก็เหรียญค่อนข้างสวยนะพี่นะเหรียญค่อนข้างสวยเลยมาพร้อมเลี่ยมเงินครับเลี่ยมเงินลงยาแบบนี้เลยนะฮะให้ไปพร้อมใช้เลยนะครับเนาะอ่ะชิ้นแรกขออนุญาตเปิดไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเนาะเลี่ยมเงินนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทอ่าแบบนี้เลยนะครับนะอ่ะชิ้นต่อไปครับเป็นพระสมเด็จเลี่ยมเงินนะฮะวันนี้ได้เลี่ยมเงินมา สี่ห้า องค์นะพี่นะอ่ะเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยนะครับอันนี้เป็นสมเด็จเลี่ยมเงินนะฮะองค์นี้เนื้อหาค่อนข้างมันเลยมันจัดจ้านเลยนะฮะมันจัดจ้านเลยนะครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับเนื้อเน่าๆนะครับเนื้อแบบโหโคตรมันอะนะฮะเนื้อแห้งๆนะครับนะมวลสารก็โอเคใช้ได้นะครับมาพร้อมเลี่ยมเงินลงยานะฮะอันนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเนาะชิ้นต่อไปครับเป็นพระกิ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเช็ดหน้ากรอบนิดนึงนะฮะองค์นี้นะครับค่อนข้างเรียบร้อยเลยพระสะอาดเรียบร้อยนะฮะเก็บค่อนข้างดีนะครับเลี่ยมเงินให้พร้อมแล้วนะฮะเป็นกิ่งปวเรศนะฮะกิ่งปวเรศนะครับอ่าเลี่ยมเงินด้วยนะฮะชิ้นนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดอันนี้เป็นรูปหล่อหลังเตารีดนะฮะอ่าแบบนี้ครับเนื้อเป็นทองแดงนะพี่นะมาพร้อมเลี่ยมเงินเหมือนกันเอาไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพี่นะฮะวันนี้ดีดให้ราคาเดียวเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นพระปิดตาเลี่ยมเงินนะครับองค์นี้เป็นปิดตาเลี่ยมเงินหลวงปู่โตะนะครับนี่ฮะเนื้อหาค่อนข้างดีเลยนะฮะเนื้อหาค่อนข้างดีเลยนี่ครับสวยมากพี่นะฮะอ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเนาะอ่ะนี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมให้ดู <coughs> นี่ครับเนื้อหาดีจริงๆนะฮะอ่านะครับเหลี่ยมเงินเลี่ยมเงินชุดนี้นะครับห้าองค์นี้องค์ละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับชิ้นต่อไปครับอันนี้เบาๆบ้างนะฮะเป็นตะกรุดนะฮะเป็นตะกรุดไม้ <coughs> เขาเรียกอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ละแต่ว่าเก่านะพี่นะเก่าแล้วก็มีรอยจานนะครับ เป็นน่าจะเป็นเขาเรียกไม้ไผ่ยอดด้วนป่ะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า แบบนี้ฮะ แล้วก็จานเต็มเลยนะฮะ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่สร้างเนาะ ไม่ทราบเกจิ ก็เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เนาะ อ่ะ เบาๆ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เก่ามีอายุนะพี่นะ ชิ้นต่อไปครับ อันนี้ได้มาแบบนี้เลยนะฮะ เป็นพระปิดตาองค์เล็กๆครับ อ่ะ เดี๋ยวแกะเลย <coughs> ปิดตาองค์เล็กๆแบบนี้ครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะฮะ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ยัดที่แล้วกันเนาะ แต่ว่าเก่านะครับ เป็นปิดตาสองหน้านะฮะ ปิดตาสองหน้า เนื้อตะกั่วสนิมแดงขึ้นคุมเต็มเลยนะพี่นะ อ่ะ แบบนี้ครับ สวยๆเลย เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ อ่ะ เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยนะฮะ อึ๊บ อ่า โอเค เจ็ดร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะฮะ องค์นี้เป็นหนองหลวงนะพี่นะ องค์นี้เป็นหนองหลวงนะครับ ดูเนื้อหาครับ เนื้อหาดีมากเลยพี่นะฮะ เนื้อหาดีมากๆเลยนะครับ อ่า แบบนี้เลย เก่าๆ เหลืองๆ แบบนี้เลยฮะ อ่ะ แบบนี้ครับ เอาเก้าร้อยบาทพี่นะครับเนาะ อ่ะ ชอบทักมาคุยกันได้นะฮะ ชิ้นต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะฮะ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ แต่ว่าพระสภาพสึกก่อนนะฮะ แต่ว่าโหเนื้อหาโคตรดีเลยนะพี่นะ น้ำทองวิ่งๆเลยนะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับ เอาไปเก้าร้อยบาทนะฮะ อ่า แบบนี้สวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหล่อปิดตานะฮะ อันนี้ผมไม่ทราบที่เนาะ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ สวยเหมือนกันนะพี่นะ อ่ะ เก่าๆเลยนะฮะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ ชิ้นต่อไปครับ เป็นเต่านะฮะ เป็นเต่า อันนี้เป็นพญาเต่าเรือนนะฮะ อ่า แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะฮะ อ่ะ สวยๆนะครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปครับ เป็นนางพญาองค์นี้เป็นเข่าโค้งนะฮะ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ เนื้อหามันจัดจ้านนะพี่ อ่า แบบนี้เลยนะครับ มันจัดจ้านเลย เอาไปเก้าร้อยบาทพี่นะฮะ เอาไปเก้าร้อยบาท อาจจะแกะให้ดูด้วยนะครับ แกะไม่ออก อ่ะ แบบนี้นะครับ นี่ฮะ ดีนะพี่นะ เนื้อหาก็โอเคเลยใช้ได้ เราต้องรอยตัดดีนะครับ อ่ะ เก้าร้อยบาทนะพี่นะ นะครับ ชิ้นต่อไปครับ เป็นเหรียญบ้างนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญ เขียนว่าเหรียญโชคดีนะครับ เป็นเหรียญโชคดี หลวงพ่อเกษมนะฮะ อ่า ได้มาแบบนี้เลย เหมาได้มาแบบนี้เลยนะฮะ ปีสามสองนะพี่นะ ปีสามสองนะครับ เหรียญยังเก็บค่อนข้างดีอยู่เลยนะฮะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทพี่นะครับ อ่ะ ชิ้นต่อไปครับ เหรียญหล่อนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับ เจ้าของเก่าเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่รอดนะฮะ หลวงปู่รอด นะครับอ่าแบบนี้ฮะเหรียญออกเหลืองๆด้านๆนะพี่นะ เหลืองๆด้านๆนะฮะสวยๆเลย นะครับ เอาไปเก้าร้อยบาทนะฮะอ่าเก้าร้อยบาทนะครับชอบทักมาคุยกันได้เลยนะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งองค์นะฮะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะฮะ เหรียญหลวงพ่อพวงทางนครสวรรค์นะครับ นะฮะทางนครสวรรค์เนาะพระนครสวรรค์ วัดหนองกระโดนนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับนะเอาไปเจ็ดร้อยพี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อพวงนะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นเหรียญหล่ออีกหนึ่งที่นะฮะเจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อจันทร์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะหลวงพ่อจันทร์ ก็เนื้อหาค่อนข้างดีนะฮะ เนื้อหาพระค่อนข้างดีเลยนะครับ มีเกล็ดก็ดีนะฮะมีร่องรอยความเก่าให้เห็นนะพี่นะอ่ะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน บาทชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันได้เลยนะฮะชิ้นต่อไปครับนี่ฮะจอบหลวงพ่อไปนะฮะอันนี้ อันนี้เป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับก็นี่ครับธรรมชาติพระหล่อก็มีให้เห็นนะพี่นะมีรอยเดือดรอยปุดนะครับ อ่าแล้วก็ตำนงตำหนิก็โอเคฮะเข้าอยู่นะครับเนาะอ่าเหรียญหล่อนะฮะเหรียญจอบหล่อหลวงพ่อไปเอาไป หนึ่งพัน บาทนะพี่นะเออเปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับชอบทักมาคุยกันได้นะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะฮะองค์นี้นะฮะสภาพสึกเฮี้ยนเลยนะครับสึกเฮี้ยนเลย อ่ะแบบนี้ครับ เอาเบาๆแล้วกันพี่เอาไปเจ็ดร้อยพอฮะอ่าเจ็ดร้อยบาทนะครับชิ้นนี้ นะฮะ โอเคชิ้นต่อไปครับชิ้นสุดท้ายแล้วของวันนี้นะฮะอันนี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะฮะแต่ว่าไม่ทราบว่าสร้างรุ่นไหนปีอะไรนะครับเนาะก็เนื้อหาค่อนข้างเก่านะพี่นะเนื้อหาเก่าเลย นะครับเก่าสวยเลย นะฮะอ่ะชิ้นนี้เอาไปเก้าร้อยบาทนะครับอ่าวันนี้จบแล้วนะฮะวันนี้มีเท่านี้ของนะครับก็อย่าลืมนะฮะชอบชิ้นไหนก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับผมนะผ่านไลน์แอดนี้เลย แอท เก้าสามเจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะฮะหรือโทรสายด่วนเข้ามากับผมครับศูนย์หกสอง เจ็ดหนึ่งห้า สามสามสามห้านะครับ เนาะรายละเอียดเดี๋ยวผมส่งเพิ่มเติมให้ทางข้อความได้นะฮะจะได้ภาพชัดๆนิ่งๆนะครับเนาะง่ายต่อการตัดสินใจนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยที่รับฟังกันจนจบสวัสดีครับ